เออ เออ อืม เมื่อคืนทำอะไรไปบ้างเนี่ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ จากฮยอนจุน ตื่นมาไม่ต้องตก ตื่นมาไม่ต้องตกใจ ผมออกไปข้างนอกโดม ฮะ ลองอ่านดู อะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใช่ ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องนี้สิ เดี๋ยวอ่านที่หลังนะ อย่าลืมดื่มกาแฟ อ้อ โอ้ ของหวาน อ๋อ โอ้ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกินแล้วกัน เดี๋ยวต้องรีบอาบน้ำละ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเน็ต ผมน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ เดี๋ยวผมขอรีบอาบน้ำก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผมพยายามแก้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ได้ภายในพรุ่งนี้อีกทีนะ ผมไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ เสียงเกมหาย อ๋อนี่ไงผมเปิดละ โอเค ผมว่าต้องลองย้อนยาวๆดูนะครับ แต่ว่ามันหมุนมาก มันหมุนอะไรก็ไม่รู้ โอเค แต่งตัว ไม่ปกติมันตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมมันหมุนนะ มันหมุนใช่ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ทุกคนมาดูย้อนหลังเอานะครับ ผมขอโทษนะ เดี๋ยวขอเข้าสตอรี่กัน แต่งตัวกัน โอเค ชุดมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะปกติเราไม่เห็นชุดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องรีบไปที่ที่หนึ่งก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องเรา โอเค เดี๋ยวอ่านที่หลังนะ เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน วิธีที่เราต้องรีบไปก่อน เฮ้ย น่าจะที่นี่ คุณพัก ต้องเอาไปตรงนั้นยังไงเนี่ย ไปทางนี้ก็ได้อะแป๊บนึงนะ ห้องผู้ป่วย ผมต้องหลีกเลี่ยงผู้ป่วย ผมว่าทุกคนมาดูย้อนหลังดีกว่าครับ มันไม่ได้ละ นี่เป็นห้องที่แม้แต่ผู้คุมก็ยังเข้าไม่ได้ พักมินยอง ผมขอโทษ ผมไม่คิดเลยว่าผมจะต้องพาคุณมาที่นี่ นี่เป็นห้องที่หมอคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ดูเหมือนผมจะหาจังหวะได้ถูกสำหรับคุณเลยนะ คุณพักมินยอง โอเค ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีแบบนี้ แล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องใส่เสื้อนี้ด้วย งั้น ผม ขออนุญาต ประกอบพิธีกรรมให้กับคุณแล้วกันนะครับ ถึงแม้คุณจะมีศาสนาหรือไม่มียังไง แต่ผมขอทำใน แบบของผมนะครับ ข้าพเจ้ามาในนามของพระเจ้า พระบิดาผู้ทรง สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน เพื่อไว้อาลัยและส่งวิญญาณ ของผู้ล่วงลับคืนสู่พระหัตถ์ของพระองค์ ในยามแห่งความโศกเศร้า เราหวังใจในพระสัญญาแห่งชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าทรงเมตตา ทรงโปรดประโลมจิตใจ และประทานสันติสุขแก่ดวงวิญญาณนี้ อาเมน <coughs> ในคัมภีร์ พระเยซูตรัสว่า เราคือการฟื้นคืนชีพ และชีวิต ผู้ที่วางใจในเรา แม้จะตายไปแล้ว ก็จะมีชีวิตอีก และทุกคนที่มีชีวิต และวางใจในเรา จะไม่มีวันตายเลย ยอห์น 11 25-26 พระยาเวห์ทรงเป็นผู้เลี้ยงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนเลย พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด ทรงนำข้าพเจ้าไปยังริมน้ำที่สงบ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางแห่งความชอบธรรมเพื่อนามของพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะเดินไปในหุบเหว หุบเขาเงาแห่งความตาย ข้าพเจ้าจะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้า คทาและไม้ของพระองค์เล้าโลมข้าพเจ้าแล้ว สดุดี 23 1-4 <sighs> ผมประกอบพิธีกรรมให้กับคุณเสร็จแล้วนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่นะ พักมินยอง ไว้เจอกันนะครับ คิดว่าเขาโดนปิดไปแล้วนะ มันแปลกกัน <sighs> แลบนี้เราไม่ควรมาด้วยสิ เดี๋ยวเราต้องรีบเปลี่ยนชุดละ
คุณหมอ เส้นยึดนะครับ
อารุณสวัสดิ์ครับผมไปละ
อะไรของเขาเนี่ย ผมมีที่ที่ต้องไปอีก <sighs> ไลน์นี้ก็คงจะเป็นไลน์ที่เราไว้อะไรให้แก่คุณพักมินยอง เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ถ้ามันแก้แล้วผมจะกลับมาไลฟ์นะครับ ผมปิดไลฟ์แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะขัดประสบการณ์หลายคนเลย ก็เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อน ขอไปหาวิธีแก้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมา มันหมุนบ่อยเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวผมมานะครับ ไม่แน่อาจจะทันไลน์นี้หรืออาจจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนโอเค ตอนนี้ในไลน์นั้นถึงหรือยังเอ่ย น่าจะเป็นหน้าลงไลน์ละ ยังอีกเหรอ โอ้ยดูยากมาก โอเค งั้นผมขอลงไลน์กัน